โหนะนั่นนะดูหางดูหาง <laughs> แพนด้า เอาโอ้ยโน่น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  เทพมิตรไม่ได้ทารุณสัตว์นะก็คือมาไล่เพราะว่ามันจะทำร้าย คือต้นไม้นะเนี่ยนะก็พยายามไล่นะโอ้โหดูให้มันฟาดหาง เนี่ย ก็คือให้มันไปเอ้ยดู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 เกือบแล้วนะเทพมิตรอ่ะเรา เจอเหี้ยฟาดหางเข้านะเทพมิตร
จระเข้
<laughs> อ้าว
แกล้ง
คือไล่ให้มันลงไปกินข้างล่างฮะเพราะว่า มากินบนสวนเนี่ยมันก็จะ นั่นโอ้โหดูมันฟาด <laughs> ดู มันกลัวซะที่ไหนมันฟาดอะ
จับหางดึงเลย
เทพมิตรจับหางเลย <laughs> ทางลูกพี่ลูกน้องช่วยกัน <laughs> ดูฮะ คือ มันก็หากินข้างบนแหละแต่ว่า เราต้อง ให้มันลงไปข้างล่าง
สู้แล้ว
อ่ะเป็นไงด้านะเสร็จภารกิจแล้วนะ โอ้โหเฮ้ยได้อะไรมากินมึงไปแย่งอะไร เฮียม้า
ไหน
เอ้ย
ไปยังมาเลย
เออ ไป
หัวไปเอามาเว้ย
เออ เอ
หัวนี่มาเนี่ยหัวกลับดีกว่าเว้ย หัวนี่
หาของเน่าๆมากินอีกแม่ไอ้เจ้าแพนด้าเนี่ยไปกลับไปกลับ ลูกพี่เรียกกลับแล้วไปฮะ ไป กลับไป